อกสอนรามลูกท่าเรือหรือว่าสอนรามเนกราบครับ เจ้าของวันเกิดวันที่ 19 ธันวา แสดงอยู่ที่วัดทองสุธารามครับบางซื่อครับพี่น้อง ใกล้กับสี่แยกวงสว่างครับอย่าลืมครับพี่น้องมีโอกาส ก็ไปชมกันนะครับ กับทีมงานของสอนรามน้ำเพชร สำหรับงานในคืนวันนี้นะครับพี่น้องก็เป็นงานวันพ่อแห่งชาติบัดพรุ่งนี้ก็จะถึงแล้ว กราบขอบคุณสำหรับทีมงานของท่านนายกชาญวงเพชรนะครับที่เกี่ยวกับทีมงานสอนรามน้ำเพชร มาแสดงกันทุกปีนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงครับ เดี๋ยววันที่2คืนวันที่2 มกราครับ วันเกิดของท่านนายก ชาญวงเพชรครับพี่น้องแสดงที่บ้านของท่านเลยครับพี่น้อง คืนวันที่2 มกรานะครับ เป็นศิลปินก็ต้องมี ศิลปะ การไร่รำครับพี่น้อง ชมบทบาทจากผู้นำทีมงาน นี่ครับสุดยอดของพระเอกลิเกในยุคนี้ครับสอนราม ไม่ว่าจะเป็นการรำหรือว่าการร้อง ตั้งคณะมาครบ 11 ปีเมื่อเดือนพฤศจิกาวันลอยกระทงครับ 19 ธันวาสอนรามอายุ 18 ขวบแล้วครับพี่น้อง แสดงลิเกมาตั้งแต่ 6 ขวบกว่าๆนะครับ ครับเหตุการณ์ในท้องเรื่องเกียรติศักดิ์ทหารเสือจะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆนะครับ พร้อมด้วยพระเอกที่ชอบตกเป็นข่าวครับ พระเอกน้องเอสนะครับพระเอกน้องตัว และอีก3ดาวตลกครับ น้องเต๋าน้องเบลน้องบาสน้องโนเกียนี่ครับ3พระเอกขี่ม้า พร้อมด้วยน้องโนเกียอีกตัวหนึ่งแต่3ดาวตลกขี่หมู นี่ครับ ชมการไร่รำระบำม้าระบำหมู ชื่นชอบศิลปินท่านใดร้องเรียกให้รางวัลได้เลยครับพี่น้อง นี่ครับ สำหรับคืนวันพรุ่งนี้พี่น้องก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับณสถานแห่งนี้ ก็มีมโหรสพให้พี่น้องได้ชมกันอีกมากมายส่วนสอนรามไปอยู่ที่อบต.แม่รามอำเภอนครหลวง อยุธยาครับสำหรับคืนวันพรุ่งนี้ครับพี่น้อง และคืนวันที่6ไปอยู่นู่นเลยครับพี่น้องชัยนาทเขตวัดสิงห์ครับวัดทรงเสวย งานการแสดงของเรามีกันตลอดมีกันทุกคืนครับสำหรับช่วงนี้ครับพี่น้อง จะไปว่างเงาบ้างก็นู่นต้องเดือนมิถุนายนนู่นเลยครับ เนี่ยครับไม่ว่าจะขี่ม้าขี่หมู ถ้าเรามีความพร้อมเพรียงครับ มองแล้วก็ดูสวยงามครับ ขอบคุณช่างภาพครับมาจากไหนนะขึ้นไปบนเวทีแล้วครับดูครับ โอ้ นี่ครับ ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆครับพระเอกมนรักนะครับ เป็นผู้กำกับการแสดงสำหรับค่ำคืนวันนี้ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรพี่น้องชมการแสดงกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับชมการแสดงกันไปเรื่อยๆครับ แม่ค้าขายของด้านหน้าเวทีเดินผ่านบ่อยครับลิเกตกใจนึกว่าให้รางวัลครับ ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้องนี่ครับ จากท้องเรื่องเกียรติศักดิ์ทหารเสือ ผืนแผ่นดินของอังวะกับตองอูครับตอนนี้